ติงนังในในติง
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณลูก
สวัสดีค่ะ
อะติงนางน้อยติงนางน้อยอะติง
ก่อนลูกเออติงติงติงสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดี
เออนั่นดีดีดี
สวัสดีค่ะโอ้ยเก่งเว้ย เออติงนางน้อยติงนางน้อยติงนางน้อยนางน้อย
เดี๋ยวพ่อนี่อารมณ์ดีนะ
ติงนางน้อยติงนางน้อยนางน้อย
คุณครูบอกว่าหนูชอบเต้นเหรออ่ะเต้นดิ
เต้นเออนาเดีย ทางนี้ทางนี้ติงนางน้อยติงนางน้อย เออเออเออ
นาเดีย นาเดียมาทำอะไรคะจะโอ้จะก่อให้พ่อดูพ่อดูเขา
โอ้ยทำกินแล้ว
โอ้โหยืดโอ้เก่งมากเลยโอ้ยืนกอได้แล้ว เก่งจัง โหนั่นเดี๋ยว
ก่อแบบนี้มันธรรมดาก่อแล้วเต้นไปด้วย ตึงหนึ่งตึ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 งอ่ะเต้นลูกตึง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  ใช่ถิ่นเทน
นาเดีย
เอาใหม่หน่อยเอาใหม่หน่อย
ตึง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 
เรียเก่งเลย
ตึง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 
พ่อบอกพ่อบอกเออ
กายกรรมนักใจกายกรรม นักกายกรรมให้รางวัลก่อน มวบหนึ่งให้รางวัล
เออเต้นเต้นขยับไปฝั่งนู้นนี่
ตึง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  อยากจะข้ามไม่ใช่อีกโอ้ชูฝั่งนี้ นักกายกรรมโชว์อีกแล้วครับ ปีนไปครับ ปีนไปครับห้ามไม่พ่อไม่จับนะ อ้าว ปีนเองปีนเอง
เก่งลูกเก่งอะ
ตึงตึง
มันไม่มีที่เกาะไงตัวนี้ มันไม่มีหมอนจับขึ้นก่อน
ขึ้น
โอ้ยเก่งเว้ยโอ้ยเก่งใช่ปะ เออ เก่ง เก่งมากโอ้นาเดียทำไมเก่งอย่างนี้
เก่งจ้า นั่นนั่นนั่น
ทำไมนาเดียเก่งอย่างนี้นะลูก ทำไมเก่งอย่างนี้นะคะ ฮะ น้องนาเดียเก่งมากเลย ยืนเกาะเองได้แล้ว ยืนเกาะเองได้แล้ว ยืนเกาะเองได้แล้วเก่งมากเลยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะนาเดีย bye bye สวัสดีค่ะ bye bye และสวัสดีค่ะนาเดีย bye bye และสวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ bye bye และสวัสดีค่ะ